ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมนี้สองคันที่สองประพันธ์กับเอ่อ โอ้ยแหลกแหลกแหลก กับ Bullet Force นะครับ ไม่เห็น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 คน ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเข้าอะไรกันเยอะแยะวะ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Badger Q นะครับผม โอ้คนเข้าเยอะมากเข้าจนแหลกอะนึกเอาดิ เลซี่มันเป็นไลฟ์สไตล์สายไปนิดเดียวอาจจะไล่ผิดทาง เย้ เข้ามาทำไมตอนนี้ Badger Q แล้วเป็น Assault Rifle ดี ดีกระบอกหนึ่งเลย ทำอะไรครับทำอะไรครับจะดักเพื่อนผมอะครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย เกมนี้อารมณ์คล้ายๆ Battlefield สี่จริงๆครับผมเล่นผมก็เออติดใจอ่ะ ติดใจอยู่นะ แต่ตาหนึ่งมันก็นานในเกมเนี้ยโอ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วเลยหนุ่ม ทำไมมันต้องปิงโอ้ไอ้พวกนี้แม่งก็เข้าเวลาคนอื่นเข้านะผมมันจะแหลก เข้าใจใช่ไหมเมื่อแหลกมันก็จะกระตุก แล้วเมื่อกระตุกมันก็จะเล่นลำบากครับ เลซีโลเรือเรือ เนี่ยพอกระตุกปุ๊บมันจะสู้ยากอย่างเงี้ยครับเฮ้ยเดี๋ยวนั่นปืนตรูเอาไปใช้ได้ไง โอเค บอกว่าเลซี่มันเป็นไลฟ์สไตล์สายไปนิดเดียวอาจจะไล่ผิดทาง ปึ๊บ ลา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  ไป ตาย โอเคเอ้ยเหมือนเห็น โอ้โหนึกว่าเนียน โอ้ยตัวนั้นตัวนั้น เห็นเห็นนะเห็นนะ ตาย เป็นปืนที่ดีมากๆเลยครับ ไม่รู้เป็นไรเว้ยเกมแบบมันต้องรอช่วงท้ายๆอ่ะ ระเบิด หลงครับไปถอยนำหน้าเพื่อน Enemy kill เคลียร์ เคาน์เตอร์ ยู เอ วี ดักแผนที่ศัตรู ตาย โอ้เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตาย ตาย โรคิเนต โอ้แหลก แหลกมากเลยท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เพื่อชัยชนะผมทำได้ ลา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  โอ้เดี๋ยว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 เฮียเฮียเฮีย เฮียมาอย่างนี้ไม่ได้นะเฮีย เฮียมาแบบทำให้ผมตกใจอ่ะผมมาตกใจเออ นิ่งเลย เออเออไม่รู้จักการดักยิงซะแหละ รอให้ออกแล้วก็ยิงแบบเนียนๆเนียนๆ คือต้องเข้าใจนะว่าเกมนี้ต้องเล่นเหลี่ยมระดับหนึ่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมนเนอร์คิว ปืนตัว โอเคครับเราก็คิวได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตาย <laughs> โอ้มันมาสองตัวครับ อืมไม่เป็นไรหนุ่ม โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด ไหนหนุ่ม สวยเพื่อนสวย ไป ว้าว It is so to เบอร์ อะไรกันครับเนี่ยมาเยอะเกินไปแล้วครับเนี่ย โอ้โหมาอะไรกันเยอะแยะวะ คิวสิบสามตายเก้าก็ตายเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย ผมยิงเฮียตั้งนานเฮียไม่ตาย เดี๋ยวนะเฮีย ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเฮียโปแน่ๆโปไอ้สัตว์โปโปเหรอไอ้เฮีย ตายไอ้เว้นนี่ มันโปรครับ โอ้ระเบิดระเบิด ชัดเจนนะเพื่อนเราตาย ตรงนั้นแบบ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคใจเย็นหนุ่ม ดักครับดัก มาแน่นอนตรงนี้ วิ่งมาแน่นอนครับ เออเฮ้อเออเฮ้อเออเฮ้อเล่นเหลี่ยม โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้โหโอ้โหจะวิ่งรอดอยู่แล้ว โอ้ยแหลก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 อยากเข้ากลางเกมผมขอเฮีย เดี๋ยวนั่นปืนตรูเฮีย นั่นปืนผมเฮียใจเย็นเฮีย นั่นปืนผมนะเฮีย โอ้โหปืนผมนะเฮียอย่าเล่นปืนผม เฮียทำงี้กับปืนผมเนี่ยโอ้ผมเห็นคนผมเห็นคน ผมแย่แล้ว ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว มาจากไหนเนี่ยเราเนี่ย ผมแย่แล้ว ระเบิด สวยสวย ไอ้เดี๋ยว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  อ่าผมว่า ผมอาจจะต้องแบบ เปลี่ยนเน็ตนะ ว่าการแหลกบางทีมันก็แหลกจนเล่นไม่ได้อะ ไอการแหลกบางทีมันก็ไม่ได้แหลกเท่ากับแบบ แหลกจนสู้ใครไม่ได้เนี่ยมันก็อันนี้ไม่ได้เลยนะ โอ้ย ตายจ้ะ เอาเพื่อนเอาปืนเราไปเล่นเฉยให้นำมาศัตรู โอเคแรงสิบเลยเหรอ มาเลยน้อง เวลา โอ้ไม่นะตายจะเท่ากับคิวแล้ว ผมเย่แล้ว นานี่ ผมเย่แล้วผมเย่แล้ว เย่แล้ว ระเบิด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  ปรากฏไว้ปรากฏไว้งั้นเลย โอ้โหยิงตายตัวนี้ อีกตัวไม่ตาย เบอร์อีติโซทุอีปิกมาก นะครับก็คิวไปยี่สิบสี่ตายไปยี่สิบเอ็ดอ่าปิงเก้าสองแต่ทำไมมันแหลกจังเลยวะ ก็สำหรับคลิปนี้พอจะเพียงเท่านี้สำหรับที่ชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน